สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone 2 รุ่นนะครับ เป็น iPhone รุ่นใหม่ทั้ง 2 รุ่นเลย แล้วก็มีการลดราคาให้น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ iPhone 2 รุ่นนี้ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16e นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีการลดราคาที่น่าสนใจ แล้วก็น่าซื้อทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ คลิปวันนี้ก็เลยนำราคาใหม่โปรโมชั่นใหม่นะครับมาสรุปมาแบ่งปันให้กับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 2 รุ่นนี้ สามารถนำข้อมูลของราคานำข้อมูลของโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบนะครับเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยว่าเราจะซื้อรุ่นไหนดีสำหรับ iPhone 16e นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดมีสเปคดี แต่ว่าราคาจะถูกกว่าทางด้าน iPhone 16 นะครับซึ่ง iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็มีขนาดหน้าจอเท่ากันนะครับก็คือ 6.1 นิ้ว ชิปการประมวลผลก็เป็นตัวเดียวกันนะครับก็คือเป็นชิป Apple A18 ถึงแม้ว่า iPhone 16e จะให้กล้องหลังมา 1 ตัวเท่านั้น แต่ว่าความละเอียดก็เท่ากันกับทางด้าน iPhone 16 ธรรมดานะครับก็คือ 48 ล้านพิกเซล ในเรื่องของราคานั้น 2 รุ่นนี้จะต่างกันอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับซึ่ง 2 รุ่นนี้นะครับแน่นอนว่าใครอยากจะได้เป็นกล้อง 2 ตัวนะครับก็เลือกเป็น iPhone 16 ได้ ก็จะมีรายละเอียดบางอย่าง หรือว่า detail บางอย่างที่ต่างจาก 16e นะครับส่วนคนที่อยากจะได้เป็น iPhone 16e นะครับก็สามารถเลือกไปใช้งานกันได้ ในเรื่องของสเปค หรือว่าในเรื่องของการใช้งานต่างๆ แทบจะไม่ต่างกันนะครับเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16e นะครับอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม ปี 2025 นะครับมีราคาจากหลายร้านเลยมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางร้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ iPhone 16 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ 29,900 นะครับก็ลดราคาล่าสุดเหลือ 26,800 บาท เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับถ้าท่านอยากจะได้คูปองหรือว่าอยากจะเก็บคูปองกดที่ลิงก์นะครับกดเข้าไปแล้วให้เลื่อนลงไปที่ด้านล่าง สามารถเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลย วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเลือกได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การจ่ายผ่าน mobile banking การจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับหรือว่าใครอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เลย ผ่อนได้สูงสุด 20 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,340 บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งการผ่อนไม่มีบัตรเครดิตก็เลือกผ่อนกับ Lazada โดยตรงได้ มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับความจุก็จะมี 2 ความจุสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วนร้านที่ 2สำหรับ iPhone 16 นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 26,900 บาทนะครับเก็บคูปองส่วนลดเพิ่มได้อีก 10-20% มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 3 ความจุนะครับ วิธีการจ่ายเงินร้านนี้จะไม่สามารถเก็บปลายทางได้ แต่ว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่าน mobile banking หรือว่าผ่อนชำระได้เหมือนกันนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ iPhone 16e นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ 22,900 นะครับ ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 19,590 บาทเท่านั้น เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก 1,000 ถึง 2,000 นะครับ ถ้าเก็บคูปอง 1,000 บาทได้ราคาก็จะเหลือเพียง 18,590 บาทเท่านั้น ลองกดเข้าไปดูคูปองส่วนลดกันก่อนนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 20 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 979 บาทต่อเดือนเท่านั้น ไม่มีบัตรเครดิตผ่อนกับ Lazada ได้นะครับ เดือนละ 979 บาทต่อเดือน มีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีขาว ความจุมี 3 ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16e จากทางนั้นแอป Lazada นะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 16 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 29,900 นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วนร้านที่ 2สำหรับ iPhone 16 นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 36,990 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ iPhone 16e นะครับ จากทางนั้นแอป Shopee ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือก 2 สีสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16e จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16e จากทั้ง 3 ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 16e นะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 22,900 ลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับอายุการใช้งาน 90 วัน หรือว่า 12 เดือนขึ้นไปนะครับราคา 15,200 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน แล้วก็เปิดเบอร์ใหม่ราคาเท่ากันนะครับ 15,200 ย้ายค่ายเบอร์เดิมลดเพิ่มอีก 1,500 บาท โปรโมชั่นพิเศษหรือว่าสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า dtac หรือว่า True นะครับรับส่วนลดเพิ่มอีก 2,000 บาททันทีนะครับเมื่อนำอายุการใช้งานมาแลกเป็นส่วนลดนะครับซึ่งตรงนี้เราไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้ที่ศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขานะครับส่วน iPhone 16 นะครับลูกค้า dtac แบบรายเดือนซื้อได้ที่ราคา 19,900 ลูกค้า dtac ที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member ราคา 18,900 ซื้อโดยไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับส่วนลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 12 เดือนก็ราคา 19,900 เครื่องเปล่าราคาพิเศษ 26,800 บาทนะครับเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนแล้วก็เปิดเบอร์ใหม่ราคา 19,900 สั่งออนไลน์นะครับใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาทย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,500 แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าของ True dtac 5G นะครับก็นำอายุการใช้งานมาใช้แลกเป็นส่วนลดได้อีก 2,000 บาทนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจจะซื้อไม่ว่าจะเป็น iPhone 16e หรือว่า iPhone 16 จากทางด้านค่าย dtac นะครับสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่ 2สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 16e นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 16,200 ย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,000 นะครับมีให้เลือก 2 สี ความจุมี 3 ความจุ ส่วน iPhone 16 นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 19,900 ย้ายค่ายก็ลดเพิ่ม 1,000 บาทเหมือนกัน มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 3 ความจุ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา หรือว่าจะเข้าไปสั่งที่เว็บไซต์ของเขาก็ได้นะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 16e ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 15,200 ทุกแพ็กเกจเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าปัจจุบันของ True หรือว่าลูกค้าใหม่ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็ซื้อได้ที่ราคา 15,200 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ โปร 1299 ราคา 16,200 โปร 1199 ราคา 16,700 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 15,200 แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์ราคาเท่ากันนะครับ 15,200 ไปดูต่อกันที่ iPhone 16 กันบ้างนะครับสำหรับค่าย True ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 19,900 บาทนะครับถ้าเป็นลูกค้าของ True ก็เพียงแค่มีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 1199 ราคา 27,000 โปร 899 ราคา 22,200 ลูกค้าใหม่นะครับ ราคา 19,900 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,605 บาท โปร 1199 ราคา 27,000 นะครับ โปร 899 ราคา 22,200 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 19,900 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 19,900 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท โปร 1199 ราคา 27,000 โปร 899 ราคา 12,200 ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 19,660 บาท เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 26,900 นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16e นะครับเป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนกรกฎาคม ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ